สวัสดีทักทายครับเพื่อนๆ ใกล้ๆมื้อนี้ พามาเบิ่ง การทำนาครับ นี่คือทำนา ทางสกลนครเฮาครับ บ้านสังแป้น กำลังลกกาอยู่ครับ กาบ่พอเพิ่นก็ลกไปเรื่อยๆ กางามๆพี่น้อง พุ่น คนสวยเพิ่นก็ขนกาไปแล้วพุ่น
มื้อนี้แปลกได้ไม่ใช่ซุ่มมื้อนี้แปลกบ่มีเสียงเลย
บ่ ครับมื้อนี้ก็ได้พามาเยี่ยม เจ้านาวิถีชาวบ้านเฮาครับดำนา แบบโบราณเก่าๆครับ ส่วน หน้าโน่นแน่ หน้าดอนครับก็น้ำบ่ท่วมก็ได้ดำ มีกามีหยังก็ดำ นี่คือ วิถีชีวิตของชาวสกลนครเฮาครับ ของบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ได้ดำนา ดำข้าวเจ้าใหญ่ครับข้าวเจ้า นี่คือข้าวเจ้าหน้า สองไร่บ่แม่น10กว่าไร่พุ่นบ่ครับเนี่ย ไร่บักใหญ่ของเพิ่นพี่น้องก็มาดำหลายคนครับ มีซุม ทีมงานใหญ่ๆครับเพิ่นมานำกัน ครับเพิ่นก็แล้วไปละไร่หนึ่งครับไร่เทิง ที่เหลียวเห็นพุ่นครับไร่บักใหญ่คือกันครับผม <laughs> โอ้ไร่บักใหญ่ ที่เหลียวเห็นแม่นเบิดเพิ่นดำออกมา ตอนเช้าๆครับ พุ่น เก็บ20ไร่พุ่นแล้วครับ20ประมาณเพราะว่านี่มันเป็น10กว่าไร่อยู่ครับ10กว่าไร่
บ้านเขานะบ่ออก
<laughs>
ถ้าหมอยน่ะบ่ได้ว่ามันก็ออกดี
จานดำระบ่ทั้งหนองคู่ ยังบ่อ๋อ ครับก็เบิ่งนำกันพี่น้อง ฝ่ายทางนี้เพิ่นก็ ดำแล้วก็มีครับ ดำแต่ก่อนๆเพิ่นก็ดำกระวงกระว่างไว้ <laughs> มันก็สิดำเบิดแล้วครับนี่แถวนี้ นี่คือหน้าดำครับผม นี่ครับคือวิถีชาวนา ทางภาคอีสานเฮาครับ กาเพิ่นก็ย้ายไปครับผม มีคนย้ายกาอีกต่างหากครับแต่หมู่บ้านนี่ <laughs> เต็มกาย้ายไปพี่น้อง นี่ครับ พาขึ้นมาเบิ่งไฮ่ที่ดำแล้วตอนช่วงเช้าไปครับผม ไฮ่ใหญ่คือกันครับ ยาว พู้น ฮอดหนทางเส้นตาลโกน ดอนเขียงพู้นแหละครับ นาเพิ่นติดทางครับ เสร็จเรียบร้อยไปไฮ่หนึ่งครับ ที่ดำอยู่นี่มันไฮ่ที่สองครับ ไฮ่นาไฮ่ใหญ่ครับ ของเพิ่น ใหญ่กว้างยาว
ดำมาโลดจนมันเบิดกล้าเขานั่นพุ้นละ เออ เบิดแล้วก็คือว่าเอากระดอต่อโลด
อ๋อ ที่ยายไว้นี่เป็นข้าวดอบ่ลุง ที่ยาย ข้าวเหนียวดอบ่ตัวนี้ อ๋อ โอ้ มันกล้าคนละอย่างครับ เพิ่นกำลังจัดยายอยู่ครับผม ซุมนี่ข้าวใหญ่ ข้าวเจ้าใหญ่ครับ ที่ดำอยู่นี่ เพิ่นแยกไว้อยู่ครับ ดำให้เบิดกล้า ข้าวใหญ่ก็เอาข้าวดอต่อเลยเพิ่นว่า ประมาณนี้ครับ นี่เพิ่นก็มายายไว้อยู่ครับผม พี่น้องเอ้ย นี่วิถีของชาวอีสานดำนาครับ กระดูกสันหลังของชาติ เก่งครับ เพิ่นดำนา สมัยเก่าๆ เขาเจ้าพ่อแม่พาเฮ็ดกันแนวนี้ล่ะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง ก็ฝากขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ตาเสนแหน่เด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจย่างหาเฮ็ดคลิป <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ทุกคน ทุกครอบครัว ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ทุกคน ขอสวัสดีครับ